สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัยนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ นำเสนอทุกวันจันทร์อังคารพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณทาง True Vision แปดสิบ Rama Channel ดิฉันอรุณโรจน์เลี่ยมทองค่ะ
ดิฉันปาริชาติรักมากค่ะ
และผมแม็กบุญยฤทธิ์ตึกพิบูลผลครับ
มาด้วยเหรอ
มาสิครับ
อ่ะ
เอ้า
สวัสดีอีกรอบสวัสดีครับพี่นิดครับสวัสดีครับพี่น้อยครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะตอนแรกนึกว่าเงาดำๆ
นั่ง
โอ้ย
จริงๆสูตรสูตรเป็นสูตร
ขอบคุณมาก
พี่นิดได้
จ้ะ
เลยพี่น้อย
ว่าเป็นแขกรับเชิญซะ
อ๋
อ๋อ
อีกอ่าไปไหนมาล่ะ
อ
ก็ออกไปทริปต่างประเทศบ้าง
น้อง
อ
ต่างต่างเมืองบ้างอะไรแบบ
ื ม
อืมหัวเมืองบ้าง
นี้ หัวเมืองบ้างอะไรแบบนี้นะครับ
อื ม
ก็ไปเก็บโบนัสทริปมาฝากท่านผู้ชมกัน ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันในสตูแบบนี้ไง
อ่า
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ จ้ะเป็นไง
มาแอบมาแอบดูว่าพี่ๆทำงานกันยังไง
อ่า
สบายไหม มีองค์มีแอร์อะไรอย่างนี้
วันนี้ขอสบายบ้าง ขอแจมนิดหนึ่งว่าแต่
อ่า
อ่า
ว่า Bonus Talk วันนี้จัดอะไรมาให้ท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
อืม
จะต้องแบบพิเศษมากๆนะคะ เอางี้ สุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยท่านเป็นคุณแม่ที่เจ๋งมากเลย
ครับ
อืม
เป็นครู
อืม
เป็นศิลปิน
อืม
อืม
แล้วก็เป็นครูของศิลปิน
อือหือ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
บรมครูเลย
ใช่แล้ว
ถูก
และยังก่อตั้งคณะประสานเสียงสวนพลูด้วย
ถูก
โอ้โหน่าสนใจ
ผู้หญิง
ครับ
สวยเก่ง
อืม
เจ๋ง รับรองไม่มีไม่ผิดหวัง
ลูกชายหล่อ
อ่ะผมว่าน่าติดตามมาก ๆ เลยท่านผู้ชมใน Bonus Talk วันนี้
ค่ะ และช่วงอื่นล่ะ
ผมว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในรายการของเราวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างไปเลยครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากสอนขับร้องคลาสสิกในมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่างคนต่างร้องต่างคนต่างเรียน
อืม
วันหนึ่งลูกศิษย์ก็บอกว่าเอ๊ะเรารวมตัวกันเรามาร้องเพลงด้วยกันในเมื่อรวมตัวกันร้องเนี่ยมันก็ต้องร้องประสานเสียงก็เลยตั้งคณะขึ้นมาคือชื่อว่าคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู
<laughs>
โบนัสไลฟ์โบนัสแห่งวัย คืนกำไรให้กับชีวิต รายการที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสาระความรู้ที่หลากหลาย สนทนากับแขกรับเชิญสุดพิเศษ นำเสนอมุมมองการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีเป้าหมาย เพลิดเพลินไปกับสื่อสาระบันเทิง ท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์ พาชิมร้านดัง ร้านอร่อย หลากหลายเมนูเพื่อสุขภาพ เรื่องราวสุขภาพใกล้ตัว โดยทีมแพทย์รามาธิบดี พร้อมอัปเดตข่าวสารประชาสัมพันธ์
แล้วพบกับเราสามคนได้นะคะในรายการโบนัสแห่งวัย Bonus Life
ที่ Rama Channel True Vision แปดสิบ ค่ะ
แล้วพบกันนะครับ
ช่วง Bonus Talk ครู คือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาคือผู้ให้เพื่อส่งลูกศิษย์ให้ไปถึงฝั่งฝัน อีกแรงบันดาลใจ ครูรุ่นบุกเบิกที่มุ่งมั่นในการส่งลูกศิษย์ไปประกวดเวทีโลก ในฐานะครูผู้สอนร้องเพลง สอนดนตรีให้เยาวชนไทย วันนี้ท่านยังคงทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมไทย หนึ่งความภาคภูมิ ในฐานะผู้ก่อตั้งคณะนักร้องวงประสานเสียงสวนพลู แสงดาวแห่งศรัทธา อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์แขกสนทนาในวันนี้ครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแขกเกียรติยศของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออาจารย์ดุษฎีพนมยงค์ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
รายการรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่อาจารย์สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ อาจารย์ยังคงสวยไม่ส่างค่ะ แล้วก็บุคลิกของความเป็นเป็นครู
ค่ะ
ดนตรีเนี่ยมันฉายแววออกมาเลยนะคะ เรียนถามก่อนค่ะว่าอาจารย์สอนตอนนี้สอนอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างคะ
สอนมหาวิทยาลัยมาตลอดนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่กลับมาเมืองไทยก็ช่วงนี้ก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ค่ะ
อืม
สอนวิชาดนตรีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ยังรับสอนศิลปินตามค่ายต่างๆด้วยเนาะใช่ไหมคะ
อ่า ก็เคยสอนค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สอนละ
อืม
เหรอคะ ที่ผ่านมามีท่านใดบ้างคะอาจารย์
อืม
โอ้เยอะแยะเลย
ค่ะ
คือถ้าเอ่ยชื่อเข้าไป เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ เราก็จะเสียเพราะฉะนั้น
<laughs> โอ้ค่ะ
อืม
ก็เอาที่ว่าเขาจำครูได้ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
อืม
เจนนิเฟอร์คิม
อื
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ม ค่ะ ก็หลายท่านเลย ถ้าอย่างนั้นต้องย้อนกลับมาถามเลยว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเลยอะค่ะ ที่อะไรที่ทำให้อาจารย์สนใจเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอะค่ะ
เกิดมาในครอบครัวที่มีเสียงดนตรีมาตลอด
อืม ค่ะ
จริงๆตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ก็คุณแม่ก็ร้องเพลงเล่นเปียโน สิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังมา
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่คลอด
ค่ะ
เมื่อคลอดมาพี่สาวซึ่งอายุแก่กว่าห้าปีเนี่ยก็เล่นเปียโนเป็นเพลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฟังมาตลอดก็มันคงซึมซับโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เลยก็เลย
อืม
อยากจะเป็นคนดนตรี
ค่ะ แล้วก็สมใจเมื่อเอ่อเอ่ออาจารย์โตขึ้นมาอาจารย์ก็ก็รักในเสียงดนตรีที่ที่เล่นอยู่ในครอบครัวอยู่แล้ว
อืม
หรือว่าต้องไปเรียนข้างนอกก่อนคะ
โตขึ้นมาอยากเป็นหมอค่ะไม่ได้อยากเป็น อยากเป็นหมอที่เล่น
<laughs> ค่ะ
ที่เล่นดนตรีเออ
ดนตรีอ่าใช่
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่พอมันก็มีเหตุ พลิกผันคือ
อืม
ไปดูการผ่าตัด
ค่ะ
สมอง แล้วก็เห็นเขาเอาเลื่อย
อืม
เลื่อยถั่วกะโหลกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นลมสลบไป
อ๋อ
ไม่เอาแล้วเป็นแต่นักดนตรีดีกว่า
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
ค่ะแล้วก็เอ่ออาจารย์เริ่มเรียนที่ไหนอะไรยังไงคะ
อืม
ก็เรียนที่เมืองไทยเนี่ยค่ะตั้งแต่เล็ก
ดนตรี ค่ะ
ก็เรียนกับคุณแม่ แล้วต่อมาก็ ก็เรียนโรงเรียนนะคะอยู่ในเซนต์โยเซฟ
ค่ะ
ก็เรียนกับมาสเตอร์ที่โรงเรียน
ค่ะ
อืม
ก็ ก็มีช่วงหนึ่งเริ่มอยากร้องเพลง ตอนแรกเรียนเปียโน
ค่ะ
พออยากร้องเพลงก็ คุณแม่ก็ส่งไปเรียน ตอนนั้นไม่มี คนไทยไม่มีไม่มีการสอนวิชานี้ ก็ไปเรียนกับฝรั่งคนหนึ่ง ทีนี้เราเด็กอะค่ะอายุสิบสอง
อืม ค่ะ
แล้วก็เรียนกับเป็นกลุ่มกับสาวๆ แล้วคุณครูนั้นก็
อืม
ก็เหล่สาวๆ เวลาเราร้องเนี่ยร้องได้ครึ่งเพลง
อืม
เขาบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ฟัง แต่สาวๆร้องโอ้ฟังจนจบ
อืม
อ๋อ
เราก็เลยฝังใจว่า
ค่ะ
เราต้องเรียนแล้วก็ต้องหาครูที่สามารถจะดูแลเราได้ตลอด
ค่ะแล้วก็ได้เรียนสมใจใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะ
อืม
ตกลงอาจารย์เรียนร้องเพลงคลาสสิกหรือว่าร้องเพลง
ร้องคลาสสิกค่ะ
ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็กับครูฝรั่งคนนี้ละ
ค่ะค่ะ
อืม จนในสมัยนี้หนูก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยอะนะคะ
ตต่างกับร้อง ที่ปกติยังไงคะ
อ๋อต่างกันมาก
อืม
ร้องแบบคลาสสิกก่อนอื่นต้องใช้พละกำลังทั้งร่างกาย
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช้ไมโครโฟน
อืม
คุณต้องสร้างเสียงขึ้นมาเองด้วย
อ๋อ ค่ะ
ด้วยอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย
แม้ทางมีอุปสรรคเพียงใด ไม่เคยท้อใจ ไม่เคยท้อเลย
เรียนที่เมืองไทยเสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศหรืออย่างไร
อ่ะก็ไปเรียนที่ประเทศจีน
ค่ะ
เรียนที่ปักกิ่ง
อ๋อ
ใน สถาบันดนตรีที่ top สิบของโลกเลย แต่ว่าเขาเก่งกันทั้งนั้น
ค่ะ
ก็ตัวครูดุดนะคะ ก็เป็น เป็นนักเรียนระดับ Z
อืม
ของเขาระดับ A
<chuckles> แซ่บ <chuckles> ค่ะ
เอ่อ คือเรียน ไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปกลับ ไปอยู่ฝรั่งเศส แล้วก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษอีก
อืม ค่ะ
ก็
อืม
จนแล้วก็กลับมาเมืองไทยก็มาสอน
ค่ะ พอพอกลับมาเมืองไทยอาจารย์ได้อะไรมาบ้างคะเอ่อได้วิชาการร้องเพลงคลาสสิก
อืม อืม
ค่ะ
นะคะเอ่อดนเครื่องดนตรีก็คือ
เออต้องต้องว่าเริ่มต้นที่เปียโนเพราะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เล็กก็เรียนเปียโนเรียนเปียโนก่อนแล้วก็มันเป็นพื้นฐานที่จะก้าวไปสู่การเรียนร้องเพลงก็ได้มาสองวิชาแน่นอนเรียนที่สถาบันดนตรีก็ต้องเรียนทฤษฎี
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนอะไรเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะพอจะรู้เรื่องทฤษฎีสามารถที่จะเอ่อเรียบเรียงเสียงประสานหรือประพันธ์เพลงได้บ้างเล็กน้อยแต่เผอิญไม่มีหัวนะคะไม่เก่งก็เลยก็เลยไม่มีผลงาน
อืม อ๋
เพลง
อืมค่ะ
อ
เอ่อแต่แต่เชื่อว่าอาจารย์คงจะจะชอบในเรื่องของการร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในในสไตล์คลาสสิก
ใช่ค่ะ
กับการเล่นเปียโนมากกว่าที่จะมาแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงสากลปกตินะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเอ่อยังไงก็ตามจนถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ก็มีงานมากมายสอนลูกศิษย์ก็มีมากมายมหาศาลแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีทำวงประสานเสียงสวนพลู
ค่ะ อาประสานเสียงใช่ค่ะ
ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาหลายปีมากแล้วก็หลายที่มากเพียงแต่ว่า
ค่ะ
คนไทยเหมือนกับ เอ่อรู้น้อยไปหน่อย
อืม
วันนี้ก็เลยมาเรียนถามอาจารย์ถึงที่มาของการเอ่อตั้งวงประสานเสียงสวนพลูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเนื่องจากสอนขับร้องคลาสสิกในมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่างคนต่างร้องต่างคนต่างเรียน
อืม
วันหนึ่งลูกศิษย์ก็บอกว่าเอ๊ะเรารวมตัวกันเรามาร้องเพลงด้วยกันในเมื่อรวมตัวกันร้องเนี่ยมันก็ต้องร้องประสานเสียง
อืมค่ะ
แต่ว่าการร้องประสานเสียงนี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ค่ะ
เพลงไทยนี่ยังไม่เคยมีใครนำมาขับร้องประสานเสียงนะคะในเมื่อยุคสิบกว่าปีก่อน
อืม ค่ะ
ก็ก็เลย ตั้งคณะขึ้นมาคือชื่อว่าคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู
อืม
ประสานเสียงเนี่ยถ้าคุณร้องผิดโน้ตผิดคีย์คือประสานเสียงนี้มันต้องมีสองแนวสามแนวสี่แนวหกแนวแปดแนวไปจนถึงสามสิบกว่าแนว
ค่ะ
แต่ละคนต้องมั่นคงในแนวของตัวเอง
ค่ะ
ต้องไม่เพี้ยน
อืม
แล้วต้องจังหวะก็ต้องถูกต้อง ถ้าเผื่อ ประสานเสียงไม่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
จะกลายเป็นประสานงา
โอ้
คือเหมือนเสียงอะไรก็ไม่รู้
โอ้
ผิดคนหนึ่งก็อาจจะรวนทั้งวงได้
ค่ะ รวนหมดเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ทราบมาว่ามีลักษณะเด่นพิเศษด้วยของเอ่อคณะประสานเสียงที่อาจารย์เอ่อก่อตั้งขึ้นมานะคะคือมีการผนวกการแสดงเข้าไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
อืม ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่า การขับร้องประสานเสียงเป็นประเพณีของโบสถ์
ค่ะ
คริสต์เขาก็ยืนร้องกันเฉยๆเพราะว่า
ยืนนิ่ง
ค่ะ
นิ่งต้องนิ่งสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
ค่ะ
ๆค่ะ
ทีนี้ในเมื่อเรานำมาปรับกับเพลงไทย
อืมค่ะ
เราก็เลยมีมีการเคลื่อนไหวอ่ะมี movement
อื ม
เช่นเเรามีการรำเช่นว่าเพลงเรามีเพลงรำวงเมดเล่เราก็รำเลย
ค่ะ
อืม
เรามีเพลงลอยกระทงก็รำเลยแล้วก็เรามีเพลงเขมรสายโยก
ค่ะ
มีอีกหลายสิบเพลง
ค่ะ
คณะของเรามีเพลงทั้งหมดเนี่ยกว่าร้อยเพลง
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ทั้งร้องด้วย ทั้งออกท่าทางด้วยเสียงไม่แกว่งเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อยากถึงได้บอกว่ายากไงฮะ
อืม
ก่อนอื่นเราต้องมั่นคงเราต้องเราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
ฝึกเปล่งเสียงให้ถูกต้องแล้วเราก็ร้องเมื่อเราร้องแล้วเรายังต้องมีท่าท่ายังไม่พอยังต้อง
ค่ะ อืม
ยังต้องประกอบการแสดง
ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลยนะเนี่ย
อืม
ประเทศอื่นเขามีการแสดงแบบนี้ไหมคะอาจารย์
มีค่ะมีอย่างอย่างคณะนักร้องของที่จีน
ค่ะ
อินโดนีเซียหรือแอฟริกาใต้เขาก็มีการแสดงของเขา
ค่ะ อืม
อย่างแอฟริกาใต้เขาก็จะมีกลอง
กลองนะคะอืม
ค่ะเป็น
อืม
ลักษณะพิเศษอย่างจีนก็จะรำบางทีก็เป็นพัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ดูแล้วของไทยเราสวยแล้วน่ารักกว่าเพื่อนเพราะเรารำการรำของเรานี่อ่อนช้อยแล้วอย่างบางทีเรามีรำวงเมดเล่เนี่ยก็
อา ค่ะ อืม
ค่ะ
เหมือนหนุ่มจีบสาวแล้วก็
อืม
รำกันอะไรรู้สึกว่าไม่รู้สิคะเข้าข้างตัวเองจะสวยกว่าของชาติอื่นแต่มันยาก
ค่ะ อืม
ร้องไปแสดงท่าทาง เมื่อสี่ปีก่อนเราได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะทั้งหมดมี
ค่ะ
ยี่สิบสาม ประเภทเพราะว่าการประกวดเนี่ยเขาชื่อว่า
ค่ะ
Olympic Choir
ค่ะ
มันก็เหมือนโอลิมปิกกีฬาโอลิมปิกฟิสิกส์
อืม
ทุกครั้งเราจะลงสองประเภท
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศนี่ประเภทดนตรีร่วมสมัยที่
รองชนะเลิศอืม
อืม
ผู้ประพันธ์ยังมีชีวิตอยู่
ก็คือประพันธ์เพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้อย่างคราวนี้เราก็ลงประเภทนี้อีกเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเราจะชำนาญทางนี้ทั้งหมดเขาให้เวลาไม่เกินสิบห้านาที
ค่ะ
สี่เพลงเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่ามีอยู่เพลงหนึ่งเนี่ยเป็นเพลงที่มาจากแรงบันดาลใจที่ท่านอังคารกัลยาณพงศ์
ค่ะ
เขียนเรื่องราวพลับพลึง
อืม
ชื่อว่าพลับพลึง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องโรแมนติกมากว่าหนุ่มสาวรักกันแล้วในที่สุดก็ตายจากกันสาวก็ไปเกิดเป็น
ดอกพลับพลึงอืม
พลับพลึงค่ะ
กำลังจะจะไปแข่งที่ไหนคะ
เออไปที่ ซินซินนาติ รัฐโอไฮโอ อเมริกาใช่ค่ะ
สหรัฐอเมริกา ค่ะค่ะก็เป็นก็เป็นการแข่งโอลิมปิกประจำปีนี้นะคะ
เออสองปีมีทีนะคะ
สองปีมีครั้งหนึ่ง
สองปีมีที
เราเดินทางวันที่แปด เราประเภทที่เราจะต้องลงแข่งเนี่ย
ค่ะ
เผอิญเผอิญอยู่ในวันที่สิบสี่ทั้งสองประเภท เช้ากับบ่ายมั้งคะ
อืม
อืมค่ะค่ะ
แล้วผู้ที่ไปร้องนี่คือกลุ่มเดียวกันไหมคะที่แบบประกวดทั้งสองประเภทเนี่ยค่ะหรือว่าเราแบ่งกลุ่ม
ของ กลุ่มเดียวค่ะ กลุ่ม
กลุ่ม
กลุ่มเดียวกันไม่ใช่ต้อง
เดียว
เดียวกันสองประเภท
ประกวดทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายด้วยอย่างนี้จะ
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
มีผลไหมคะอาจารย์
น่าจะมีผล เพราะทุกทีเราไปประกวดเนี่ยสองประเภทเนี่ยจะคนละวัน
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบปีนี้ทำไมเขาจัดให้อยู่วันเดียวกัน แล้วก็มันต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเพราะว่า
ใช่
เอ่อบทบทเอ่อเพลงที่เรานำเสนอ แล้วเราภูมิใจมากเนี่ย
ค่ะ
ก็คือพระสุทนนางมโนรา เป็นเรื่องราวทั้งเรื่องเลย
อืม ค่ะ
สมมุติว่ามิวสิควลแต่เป็น
ค่ะ
อืม
ไทย นุ่งโจงกระเบน
อืม
นุ่งใส่สบาย
อืมอืม ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องพระสุทนกับนางมโนรา
ค่ะ
อืม มันก็ต้องเปลี่ยนเสื้อ การแต่งตัวผมอะไรนี่ ต้องทำใหม่หมด
ค่ะ ค่ะ
อืมอาจจะมีผล
ใช้เงินเยอะไหมคะ
อืม
อ๋อ อย่าให้พูด
อย่าให้พูด
เรื่องเงิน
<laughs> พูดแล้วยาว
คืออย่างนี้ เราการประกวดเนี่ยมีที่ประเทศจีน
ค่ะ
เราก็ไปก็ถูกหน่อย
ค่ะ
เอ่อ มีที่ยุโรปก็ปานกลาง คราวนี้ไปไกลก็เฉพาะค่าเดินทางก็สูงมาก
อืม
เพราะว่าคณะเราทั้งหมด สี่สิบห้า คนค่ะ
โอ
อืม้ ค่ะ
แล้วแล้วอาจารย์เอาเงินมาจากไหนคะ
ก็หาจากผู้มีอุปการะคุณ
ค่ะ
คนที่ เอ่อ หน่วยงานส่วนใหญ่เอกชนนะคะ ที่
อืม
อืม
สนใจ อืม สาขานี้
ก็ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ได้ครบแล้วหรือยังคะอาจารย์
เอ่อไม่ครบขาดอีกเยอะ ก็
อืม
ในที่สุดก็ต้องสมาชิกทุกคนลงขัน
อืม
ทั้งๆที่
ค่ะ
เราเป็นตัวแทนประเทศไทย
ค่ะ
เราได้รับการคัดเลือก คือมีสมาคมขับร้องประสานเสียง เขาจะมาสอบเรา
ค่ะ ค่ะ
สอบผ่านแล้วก็เราก็ได้เป็นตัวแทน แต่ว่าก็ต้องหาเงิน
ค่ะ ในเมื่ออาจารย์เองก็พยายามสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็มีตั้งหลายหน่วยงาน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำไมถึงได้ปล่อยปละละเลยให้ทำมาหากินกันเองเพื่อจะส่งตัวเองไปประกวดล่ะคะ
คราวนี้ที่ไปเนี่ยนะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยมีสามคณะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ทั้งสามคณะเนี่ยต้องหาเงินเอง ทั้งนั้นเลย
อืม
บางทียังอิจฉานะ อย่างประเทศจีนเนี่ย อย่างคราวนี้ได้ข่าวว่าเขาเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบ
ค่ะ
โอ้โห
คณะ
อืม
รัฐบาลออกสตางค์ให้เขาเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
คือ คือเด็กหรือผู้แสดงเนี่ยนักร้อง
ค่ะ
เขาไม่ต้องเหนื่อยในการหาเงิน แต่เขาเหนื่อยในการซ้อมอย่างเดียว
อืม
ของเราไหนจะซ้อม
ค่ะ
ไหนจะต้องวิ่งหาเงิน
ค่ะ
อืม
ไหนจะต้องประชาสัมพันธ์
ค่ะ
อืม
เอ่อ ก็เป็นเรื่องที่เหนื่อย
ค่ะแล้วแล้วถ้าเกิดครั้งนี้เนี่ยที่จะต้องไปใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าล้านห้าค่ะ
ห้าล้านห้าค่ะ
ห้าล้านห้าตอนนี้ได้ไปประมาณ
ค่ะ
ไม่ถึงสามล้าน
ยังขาดอีกเกือบครึ่ง
ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
นะคะ แล้วยังไงคะเราต้องระดมทุนยังไงคะอาจารย์คะ
อ๋อเนี่ยเราก็ก่อนอื่นเลยเราไปเปิดหมวกแต่เราเรียกว่าเปิดงอบเพราะเรา
ค่ะ
อ่าค่ะ
ร้องเพลงอะไรหาเงินตามห้างสรรพสินค้าครูดุจเองก็ไปนะคะแต่ไม่ได้เป็นคนร้องเป็นคนถืองอบรับ
อ๋อ ค่ะ
อื
บริจาค
อ๋อ
ตามห้างสรรพสินค้าเรา
ม
ค่ะ
ก็ไปมาแล้วหลายที่ไปทุกสัปดาห์ในระยะเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เงินมาบ้างที่สำคัญเราได้เพื่อนคนได้รับรู้ว่าอ๋อมีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น
กำลังจะเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่า
อ่าค่ะ
ในประเทศไทย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
สาขาจิตรกรรมรวมใจกันที่จะนำภาพมา
อืม
มาให้ขายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยช่วยเราสำหรับ้
โอ
ค่าเดินทาง
ค่ะ อ่า
โห
แล้วขายได้หรือยังคะอาจารย์คะ
ดีจัง
เดี๋ยวต้องเล่าถึงภาพอะไรบ้าง
อ่านะคะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าน้อยค่ะ
ดีค่ะถ้าอย่างนั้นหมายกำลังคุยสนุกเลยนะคะ
<laughs>
พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยเพนนีแพดแผ่นลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรืออาการปวดเมื่อยนำเข้าโดยบริษัทไทยยูเรคาเมดิคอลจำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่